ห้าสี่สามสอง action มา
Thank you สามวิก็พอมั้งสี่
เอารถลง
เบื่อค่ะ
พ่อมีตังค์อยู่แค่นี้นะลูก
อยากเห็นลงเล่นกีฬา
ไม่แพ้หน้ามัน
เดี๋ยวสิ
พ่อมีตังค์อยู่แค่นี้นะลูก ตั้งใจเรียนนะ
กลับมา เดินออกไปเดินออกไปเดินออกไป ซ้ำ มึงค้างนานไป
จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร
สองสาม
อ๋อตอนที่มีมหกรรมกีฬาอะไรเงี้ยเหรอ นั่นเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะเอาเริ่ม
ทำไมมึงใส่เผ็ดจังวะ ฮะ ฮะ
ไม่ย้อนไปดู
สามสองไป จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร
เดินอ้อมไปฝั่งนู้นเลย
มายัง ให้หมิวมายังยัง หมิวยังเพิ่งมาเว้ย
สามสองไป
เขินจังเลยแกเอ้ย
สองสาม
ขอโทษ
จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร
สามสอง
เดินเลย
ยืนขึ้น ขอบใจนะ หนึ่งสองสาม
มึงเดินทางขึ้นดิบอกให้เดินทางขึ้น
จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร
นั่นแหละจบ
จีไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกรายการอะไร